สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ กลับมาอีกครั้งกับ dungeon นะครับ หลังจากหมดช่วงกิจกรรม วาเลนไทน์ไปไหมใช่ไหมใช่วาเลนไทน์ปะใช่ดิ เออ นั่นแหละ ที่ตายนี่นะครับ เดี๋ยวมีคนถามอีกว่าเจ๊เป็นไรตาย ตายนี่คือไปเอาโล่มานะครับ ไปลงถ้ำพิษไงไปเกิดที่ถ้ำพิษนะครับ เพื่อไปเอาโล่ตัวนี้มานะ เพราะว่า dungeon นี้นะครับมันมาอีกแล้วครับกับไอ้ทูดอนนะ แต่ถึงตอนนี้พี่รู้สึกว่ามันไม่ยากแล้วล่ะ มันก็ได้อยู่นะ ใช้ step ที่พี่เคยพาทำนะครับ อ่ะ มาดู dungeon ใหม่กันครับ dungeon ใหม่นะครับ หน้าปกจะเป็นรูปน้องเพนกวินนะครับ พายุถ้ำนะฮะ ชื่อ Storm Cave นะ แล้วก็ของที่ drop นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค ไปกันใน dungeon ครับ พี่จะบอกว่าพี่คงไม่ได้แบบพาไปทุกจุดทุกจุดนะครับ รวมถึงแบบของเทคบางกล่องที่มันไกลๆกันเนี่ยพี่ก็คงไม่พาไปนะ ของพรีเมียมก็คงไม่พาไปนะครับ เพราะว่าแผนที่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ตรงนี้เลย หรือถ้าน้องคนไหนนะครับอยากได้แบบชัดๆแบบไม่ต้องแคปหน้าจอเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคเนาะ
Okay.
เมื่อเข้ามาใน dungeon นะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่ห้องแรกนะครับ จะเป็นห้องของเจ้าทูดอนนะครับอ่ะก่อนไปเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเจ๊เตรียมอะไรมาบ้างนะครับ ของที่เจ๊เตรียมมานะครับ ก็จะมีแค่นี้แหละ มีชุดมาชุดเดียวนะครับ ชุดที่ใส่นี่แหละ ซึ่งถ้าน้องมีชุดเทคนะครับ มันก็จะดีกว่านะ เพราะว่ามันช่วยให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับ แต่เจ๊เอามาแค่นี้แหละพอนะครับ เพราะว่าพี่อยากทำให้น้องใหม่ดูว่าต่อให้เราไม่มีชุดเทคอ่ะเราก็ผ่านได้ทำได้นะครับ เพราะเชื่อว่าน้องผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่นะครับ ก็ไม่มีชุดเทคหรอกนะ โอเค ก็จะมีปีกแมงปอนะครับ มีกระทะแล้วก็สำคัญนะครับ โล่ควรจะมีนะครับสำหรับ dungeon ที่ต้องมารับมือกับทูดอนแบบนี้นะครับ กระสุน300 นัดนะครับ คือส่วนใหญ่อะเราอาจจะต้องใช้เป็นปืนซะส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าถ้าให้ดีกว่าปืนก็คือธนูนะครับ แต่สำหรับพี่แล้วพี่รู้สึกว่าธนูเหล็กอะมันหนักเกินไปนะครับ และของที่ใช้ craft มันก็เยอะกว่าการที่มา craft เป็นกระสุนลูกซองแบบนี้นะครับ ก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นลูกซองเป็นหลักนะครับ ห้องแต่ละห้องส่วนใหญ่นะครับ มันจะมีอยู่5ห้อง 4 ห้องในนั้นนะครับ จะเป็นห้องที่ปลดเกราะทั้งหมดเลยนะครับ เราจะโดนตีไม่ได้หรือโดนตีได้ให้มันน้อยที่สุดนะครับ บอสจะเป็นบอสโดโด้เนาะ อ่ะ เราไปกันตามห้องเลยครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิ ดาบนะครับ damage อยู่ที่662นะครับ ส่วนลูกซองนะครับที่เจ๊จ๋าใช้ damage อยู่ที่335นะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวต้องมีน้องถามนะ โอเค ไปกันที่หน้าห้องทูดอนเลยครับผม ไป โอเคครับ ตอนนี้นะครับ พี่ก็อยู่ที่หน้าห้องทูดอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ลืมพาดู stat ของเจ๊จ๋าเนาะ stat ของเจ๊จ๋าสำหรับ dungeon นี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยลองดูเลยเนาะ ต่อมานะครับก็คือ ขั้นตอนของการรับมือของเจ้าทูดอนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดกันตีกัน กันก็คือการป้องกันนะครับ ตีก็โจมตี แล้วก็กลับมากดป้องกันเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนมุมมองแบบนี้เนาะ กดกัน แล้วกดตี ตีสิวะ ไม่ตีวะ แล้วกดกันออกก่อน แล้วก็ตี แล้วก็กันอย่างนี้นะครับ กดกันออก ตี แล้วกลับมากันอย่างนี้นะครับ แต่ให้ทำเร็วๆนะ กันตีกัน กันตีกันเร็วๆนะครับ ให้ฟังเสียงมันกัด พอมันกัดปุ๊บให้รีบตีนะครับ แต่ถ้ามันกัดแบบ2ที3ทีรัวๆน่ะ ให้ฟังเสียงกัดครั้งสุดท้ายนะครับ มันยังมีช่วงให้เราฟันได้อยู่นะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ยาตัวนี้นะครับ พี่ไปเห็นฝรั่งมันใช้มาเว้ย แต่ก่อนน่ะ เราจะคิดว่ายานี้นะครับ มันป้องกันพิษปิงใช่ไหม หรือว่าป้องกันสถานะเลือดไหลจากการที่โดนกิก้ากัด โดนอโลกัดนะครับ เลือดจะไม่ไหล แต่อันนี้นะครับเห็นฝรั่งกินแล้วค่าสลบมันไม่ขึ้นอ่ะ แล้วมันก็ดีนะครับทำให้เราไม่ต้องแบบเสียเวลาไปกดยาสลบไม่เสียเวลาไปกดน้ำแบบนี้เนาะแต่ว่ามันมีผลแค่แป๊บเดียวนะครับประมาณ3 นาทีนะเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบนิดนึง อ่ะกินเลย ปื๊บแล้วก็ปื๊บนะครับอ่ะไปกันในห้องเลยนะครับเข้าไปในห้องนะครับพี่คงไม่ได้พูดอะไรเยอะนะเพราะต้องใช้สมาธินะครับ มันต้องใช้ความแม่นยำสูงอยู่นะ อ่ะโอเคครับผม ขอใช้สมาธิแป๊บนึง โอเคครับผมชุดแรกผ่านไป ยังไม่มีอะไรต้องกังวล มาชุดที่2โอเคครับผมชุดที่2ผ่านไป คือถ้าเกิดว่าน้องนะครับใส่ชุดเทคมาแล้วก็ melee damage สูงๆอ่ะบางทีอาจจะฟันแค่2ครั้งตายนะครับแต่เหมือนพี่จะต้องฟันประมาณ 3-4 ครั้งเลยนะต่อตัวนะ ต่อครับต่อชุดที่3โอเคครับผมชุดที่4โดนไปประมาณ2ดอกมั้ง ไหนวะชุดที่4อยู่ไหนวะ เอามาแล้ว โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าเราจับจุดได้นะครับ อ่ะห้องสุดอนผ่านไปนะครับห้องถัดไปนะครับจะเป็นห้องที่ไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงข้าม ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องทีเล็กนะครับ คือเราไม่ต้องเข้าก็ได้แต่สำหรับพี่นะครับพี่รอคอยมาประมาณ6 เดือนอะ เพื่อที่ให้ทีเล็กแสงมันมาลง dungeon นะครับมันเคยลงแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเลเวลที่ไม่ใช่เลเวลเต็ม max ไงแต่ห้องนี้นะครับมันเต็ม max เลยนะครับในบูตอนก็450พี่จะเอาชิปมันนะครับมันไม่มีกล่องอะไรเลยมีแค่ชิปทีเล็กนะครับถ้าน้องอยากได้แต่ว่ามันปลดเกาะ 100% นะ อ่ะเตรียมตัว โอเคครับผมห้องนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากการวิ่งยิงนะแล้วก็เหมือน skin สายฟ้าพี่เป็น bug ว่ะมันไม่ออกแสงว่ะ ลองถอดแล้วใส่ใหม่แล้วออกเกมแล้วเข้าใหม่ก็ยังไม่มีแสงนะไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะมืดไปหรือเปล่านะครับ กินยาเพิ่มความเร็วนะ อ่ะ ก็ใช้วิธีวิ่งยิงนะครับวิ่งจากมุมห้องไปมุมห้องแล้วก็ยิงนั่นแหละก็เหมือนที่เราเคยทำกันแล้วเนาะ โหน้องโดนไปดอกหนึ่ง โอ้ กัดโคตรแรงเลย ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเจ๊ไป เอาชิปเอาชิปเอาชิปทีเล็กสีขาวด้วย กด take all นะครับน้องอย่าลืมนะเวลาเอาชิปสัตว์นะ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียวะ ได้มาแค่2ชิปเอง โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันห้องถัดไปนะ เดี๋ยวพี่จะวิ่งลงไปเอากุญแจนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันห้องแมมมอสเลยมั้งไป โอเคครับผมตอนนี้นะครับพี่ก็อยู่ที่หน้าห้องของออเตอร์นะครับออเตอร์ห้องนี้นะครับจะเป็นออเตอร์ลดเกาะลงครึ่งหนึ่งนะฮะอ่ะไปกัน <laughs> เอาเก็บดาบทำไมวะ โอเคไปไปไปกินยาเพิ่ม damage เนาะแล้วก็ใช้อีดาบนะฮะแต่จริงๆพี่ว่าถ้าใช้เป็นธนูนะครับมันจะง่ายกว่านะ เยอะไหมเนี่ย รอบแรกพี่ลงมานะครับพี่มาไม่ถึงห้องนี้ไงพี่มาแค่ห้องโอ๊ยอะไรเนี่ย ห้องไอ้ทูดอนนะครับ อ่ะฟัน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 มันก็ไม่น่าจะอะไรมีอะไรเหมือนเดิมเนาะ ใส่ไปใส่มาดูหุ้ยตีแรงอยู่นะ ฟัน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  โอ้แค่นี้เองเหรอ คือง่ายแท้วะ มาแล้วลูกมามามา พี่ว่าไปมุมห้องดีกว่าทางเงี้ยไหวอยู่ไปมุมห้องไหวอยู่ ไปมุมห้องแล้วเปลี่ยนมุมมองดีกว่าเนาะ ไป ปึ๊บมาลูกมา ย่อตัวลงหน่อยหนึ่งเนาะ มาลูกมา ตาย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  โอเคครับผมอย่างนี้ง่ายกว่าเนาะไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับ เสียงดังไปปะวะ พี่เปิดเสียงไว้ตั้งแต่ห้องทูดอนไงขอโทษทีนะลืมปิดเสียง มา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  มา น่ารักจุง ถ้าพี่จับออเตอร์ตอนนี้จะมีคนดูไหมเนี่ย <laughs> คือตัวเล็กตัวน้อยนะแต่จริงๆเขามีความสามารถเยอะอยู่นะเดี๋ยวว่างๆพี่จะจับแล้วกันมีคนดูไม่มีก็แล้วแต่ เด้ โอเคครับผมห้องถัดไปเดี๋ยวไปกันที่ห้อง ของคุณแมมมอสนะครับห้องแมมมอสนะครับก็จะเป็น step เดียวกับห้องทีเล็กเลยนะครับ วิ่งยิงเนาะแล้วห้องนั้นนะครับเฮ้ยพี่ผิดทางป่าวะเนี่ย ผิดทางว่ะ <laughs> โอเคครับผมห้องของคุณแมมมอสนะครับก็วิ่งยิงเหมือนห้องทีเล็กเลยแต่ว่าห้องนี้เขาจะเป็นห้องเย็นอะห้องเย็นประมาณว่าที่ยิ่งอยู่นานนะครับมันก็จะยิ่งหนาวนะครับหนาวจนเลือดลดเลยนะแต่ว่าพี่มี buff ของ Thick Skin นะครับก็เลยไม่รู้สึกว่าหนาวแน่นอนแต่เหมือนมันใกล้หมดแล้วล่ะไม่รู้จะทันหรือเปล่านะอาจจะต้องซื้อ buff เป็นกลางห้องเลยนะกลางคันเลยนะ เหลืออีก2นาที41วินะครับโอเคคงต้องซื้อในห้องนั่นแหละอ่ะไปกันครับ คุณแมมมอสเดี๋ยวพี่ขอเร่งความเร็วภาพไปเลยเนาะเพราะว่ามันก็เคยลงไปเมื่อกี้นี่เองแมมมอสเมื่อดันที่แล้วเลยเนาะ โอเคครับน้องพี่ว่าแมมมอสนะครับเป็นสัตว์ที่แบบว่า น่าจะโหดที่สุดณตอนนี้แล้วนะสำหรับพี่นะครับเหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะอย่างที่พี่เห็นนะครับว่าพี่ผสมพันธุ์เขาแล้วก็เอาเขานะครับไปฆ่าไททันนะ และแมมมอสนะครับเป็นสัตว์1ใน3ตัวที่พี่คิดออกนะที่คิดออกนะครับเพราะพี่ไม่รู้ว่าที่พี่คิดไม่ออกจะมีไหมนะก็คือเขาสามารถใส่หมวกได้นะครับใส่อานได้ แล้วก็ใส่สร้อยได้ด้วยนะครับคือสามารถเพิ่มพลังป้องกันทั้งหมดที่มีในเกมอ่ะให้กับสัตว์ได้นะทั้ง3อย่างเลยนะครับ ที่พี่คิดออกก็จะมีแค่3ตัวนะ จะมีใครมั่งวะชาลีเทเรียมเนาะชาลีเทเรียมตัวหนึ่งนะครับที่ใส่หมวกได้แล้วก็ใส่อานได้ พร้อมๆกันนะครับใส่สร้อยได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจิงโจ้ใช่ปะ นั่นแหละครับผมทำให้แมมมอสของพี่นะครับสามารถฆ่าไททันได้อย่างที่เห็นแหละซึ่งถ้ามันใส่อานไม่ได้ใส่หมวกไม่ได้นะครับอย่างเช่นใส่อานได้อย่างเดียวอะ armor ก็อยู่ที่ประมาณ200เต็มที่เนาะ300ประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าใส่หมวกนะครับ armor มันขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 1,400 1,500 เลยนะตามไอ้ armor ที่มีของหมวกที่ใส่นะครับ โอเค ลองมาเอาชิปกันนะครับน้องคนไหนยังไม่เอาชิปก็มาเอาชิปซะนะ อ่ะไปห้องถัดไปเลยครับแดวูฟนะครับกับอะไรวะ กับไอ้ มีโซบิคัสเนาะลิงน้อยนะครับกับหมาป่าเป็นห้องปลดเกาะเหมือนกันนะห้องนี้พี่ก็ยังไม่ได้มาลงนะครับแต่พี่คิดว่าน่าจะใช้เป็นกระทะเนาะ หรือว่าใช้เป็นธนูยิงก็ได้นะครับโอ้โหห้องโคตรกว้างเลย อยู่ไหนกันแล้วนะ กว้างเกินห้อง มาแล้ว ถอยหลังตีดิตลบไหม ปึ๊กโอเคได้อยู่ได้อยู่มีกี่ตัววะเนี่ย กระทะนะครับทั้งกระทะทั้งปีกแมงปอพี่พาหาไปหมดแล้วนะ เนาะ แล้วเตอร์เอ้ยอะไรวะลิงน้อยอยู่ไหนวะเนี่ย ลิงน้อยอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ที่เกียจวิ่งหาวะ อันนี้มาลุกมา เปี้ยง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  มีกี่ตัววะลิงน้อยเนี่ย มีตัวเดียวเหรอ อะไรวะอันนี้ก็จะยากกว่านี้ หมาป่าก็ฟันเลยครับ เรียบร้อย หมาป่าเรืองแสงนะครับยังไงก็สู้หมาป่าเยติไม่ได้หรอกแล้วพี่ว่าแสงมันแบบมันจ้าเกินไปอะไม่ค่อยสวยนะสำหรับพี่นะครับ อ่ะมารอบที่สอง น่าจะมี4ชุดนะครับน่าจะมี4เวฟนะไอ้ลิงน้อย ลิงน้อยตีลิงน้อยที่หลับไหม ปิ้งลิงน้อยก็หลับเหมือนกัน หมาป่าก็หลับเหมือนกัน ไปไหนอีกมา ที่เกิดวิ่งไกลวิ่งมาหาเองไม่ได้ไหม อยู่ไหนวะน้อง เอ้าอยู่นี่เหรอ หลับไปหลับไป หมาป่าไปไหนตัวหนึ่งวะ เอ้า จริงๆมันมีหมาป่า2แล้วก็ลิง1ไม่ใช่เหรอ ชุดแรกอะชุด2ทำไมมีหมาป่าตัวเดียวล่ะ หมาป่าก็ไม่ใช่เลเวลสูงสุดนะครับเลเวลก็380เอง เอาไปครับผมเหลือ2ชุดที่เหลือ นี่ใกล้เวลาพี่ทำงานแล้วไงพี่ต้องเร่งมากเลยนะเนี่ยพี่เลยแบบว่าไม่สามารถพาน้องไปห้องนู้นห้องนี้ได้เนาะ ไม่ใช่พาไปห้องนู้นห้องนี้พาไปจุดเก็บของอะ นั่นแหละ อ้าวไอตัวนี้มันหลับแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย มันเข้ามาข้างหลังแน่เลย หมดยัง โอเคครับผมเดี๋ยวเร่งความเร็วภาพไปเลยดีกว่า
โอเคครับผม
dungeon นี้นะครับบอสจะเป็นบอสโดโดนะครับก็ถ้าดีสุดนะครับก็เป็นปืนเทคแหละรองลงมาก็เป็นปืนกลนะครับรองลงมาอีกก็เป็นธนูเหล็ก นะครับแต่ว่าพี่มีมาเป็นปืนลูกซองนะครับ วิธีรับมือก็วิ่งไปเลยนะครับพยายามกระโดดเป็นหลักนะอย่าไปวิ่งแบบขาติดพื้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอ skill ไอ้ stun ของบอสนะครับ มันยิงมันจะมาไหนวะ ครับผมก็นั่นไปมันวิ่งเข้ามาแล้วก็วิ่งหนีมันครับ ไปกระโดดไปครับผมกระโดดดึงๆไป บอสไม่ยากนะครับผมยากก็ห้องคุณดอนนั่นแหละดันนี้ยังตามมาอีกเนาะ อยู่ไหนอยู่ไหนลูกอยู่ไหน ยิงไป โอเคครับผมเรียบร้อยเลยแล้วโดน skill stun พอดีเลย <laughs> ขยับไม่ได้ โอเคครับ ก็จบกันไปสำหรับ dungeon นี้นะครับ ก็ขออภัยอย่างยิ่งที่ไม่ได้รีวิวอย่างละเอียดหรือว่าให้มันแบบครบถ้วนมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าพี่ทำงานกะดึกแล้วก็กลางวันพี่นอนนะครับ ตื่นมาพี่ก็รีบรีวิว คุณแฟนก็ชวนพี่ไปธุระด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เวลาของพี่มันน้อยจริงๆนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เนาะแต่หวังว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์พอให้น้องนะครับ เอาตัวรอดจาก dungeon นี้ได้อย่างแน่นอนนะ โอเค แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ จะลงคลิปพาไปดูถ้ำใต้น้ำนะครับ แล้วเจอกัน ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ วู้ฮู้